เกอร์มันสามารถเปิดได้โดยที่ผมไม่ต้องกดไอ ตรง ที่มันเป็นไอเนี่ย เนี่ย ไอตรงที่มันเป็นฝากระโปรงรถอะ
ช่วงที่ สองของรายการร่วมกับช่วงแรกของแรก
back and forth คือ ไอ้นี่มันแฮกเกอร์
อะไรที่ของกิน กับของกินที่กัน
เนี่ย เนี่ยผมยังไม่ได้กดอะไรเลยอะ
ในประเทศก็มีขาย ตามจังหวัดต่างๆเวลามีบุญมีงานก็มีบ่มีบุญมีงานก็มีขาย
ทุกคนดูนะทุกคนเดี๋ยวผมจะจับอันนี้ไว้
ตอนนี้มันขายทั่วไปแล้วนะครับ
เนี่ย
อยากซื้อเรียกกันก็ตั้งไปเนาะ บางบ้าน
มือซ้ายผมไม่ถนัด
โป่งกระโปง
อันนี้รู้จัก
บ้านอ้ายเอิ้นเขาบักเอิ้นเขาเกรียบ
อันนี้บ่ฮู้
ก็คือข้าวเกรียบ
เนี่ยมันปิดเอง
เขาเกรียบ
เขากรุงเทพเรียกข้าวเกรียบ
ดูทุกคน มันปิดเอง
อันนี้มีหมู่บ้านหนึ่งครับเฮ็ด
อ่ะ
มีชื่อเสียงเลย
เนี่ยมันปิดเอง
เรียกว่าเฮ็ดกันเป็นกลุ่ม ขายกันไปทั่วไปเลยครับคุยทุกวงสิพาไปเบิ่งครับหมู่บ้าน
เอาจริงๆ
มันก็จะแบบ
โอเคทุกคน เรามาเริ่มทำตลาดของตัวเองกัน
นะ
อ่าซึ่ง
ฝั่งนั้นทำจนเสร็จแล้ว
ในสมองคือจัง
อืม
คนที่มันเปราะบางมาก
แล้วก็เดี๋ยวเรา
ตรงบริเวณทัดดอกไม้เนาะอันที่สองข้อมันจะ
จะมาทำ ตรงนี้นะ
นวดแบบ
เป็นประตู โอเค
บอกหมอนวดเพิ่น
ผมว่า
เพราะว่าเส้นเลือดตรงนี้
ประมาณนี้แหละ เพราะว่าในเซิร์ฟเวอร์ เนี่ย มันแบบ ทำเยอะไม่ได้นะ
พยายามทุกอย่างนะครับให้ผมแบบแนะนำเพราะอยากยากประมาท
อืม เอ้ยเอ้ยเอ้ย
ว่ามันเป็นเรื่องแน่นอนนะเอาผมมีข่าวฝาก
เออ เออ เออ
ไอ้ชวนไปเที่ยวงานเทศกาลที่มีชื่อว่าเทศกาลกินปลาทู
อืม
ห่วยคือแซ่บแท้
ของดีแม่กลอง เขาจัดมาเป็นครั้งเป็นครั้งที่ยี่สิบหกแล้วครับปีนี้ก็จัดขึ้นนะครับภายใต้คอนเซ็ปต์ว่าด้วยรักและปลาทูนะ
อืม อืม
อุ้ยคือจะหักแท้
เป็นการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์และก็ใส่ใจสิ่งแวดล้อมนะครับงานที่เริ่ม สิบสาม
นี่
ถึง ยี่สิบสอง ธันวาคมอยู่ศาลากลางจังหวัดสมุทรสงครามนะครับ แน่นอนงานแบบนี้จะมีหมูทหารข้าวหวานมีของขึ้นชื่อของจังหวัดประมาณ
อืมอืม แล้วก็นี่ เอ็นโฮ
ร้อย ล้านค้านะครับแล้วก็มีน้องจูนี่นะครับเมื่อสักครู่
มาย ตุมตะตะตะตุมตะไอเว
น้อง น้องทูนี่ว่าจูนี่
ยู
ทูนี่
ตุมตะ
บ่
ตุมตะ
ทูนี่
ไอ
เป็น
ยู
นกกระทู้ครับกับที่ชื่อเสียงนกกระทู้ของสมุทรสงคราม เพื่อพี่น้องนะครับเพราะว่าพี่น้องบ้านเฮาบ้านใกล้บ้านไกลก็ไปเที่ยวนะครับเป็นการสร้างรายได้ให้กับ
โอเค ต่อ ตอนนี้ผมทำร้านก๋วยเตี๋ยวอยู่นะครับ ตอนนี้เราเป็นพันธมิตรกันแล้ว ไม่แข่งกันนะ ขยายกำแพง พอแล้วพอแล้วบ้านพอแล้วแค่นี้แหละ เดี๋ยวก่อนนะ โอเค อืม
มันจะได้ไม่ฝืดคอ ไม่สูตรนุ่มอ่ะ
อ๋อ ตรงนี้ อ๋อ ตรงนี้ อืม นี่
ขอให้ลูกสองคนรักกันมากขึ้นทุกวันทุกวันไปนานๆนะ
อ่าแว่นแล้ว แล้วถึงตรงไหนอ่ะ อ๋อ ตามใจเลยใช่ไหม เออ อ่า นี่
สร้อยสปนา
เยี่ยมแค่นี้แหละ
ศุกร์ สิบเก้านาฬิกาดูทีวีกด สามสิบสาม ดูมือถือกดสาม
เออ
plus
ประมาณนี้ ทุกคนเป็นยังไงบ้าง
คนไหนคือคุณขิงนะครับ
มีอะไรหรือเปล่าคะ
จะเชิญไปสอบปากคำครับ
ฮะ เป็นอะไรอ่ะคุณผู้กอง
เยี่ยม
นี่จับเฮียหมามาคนเดียวไม่พอใช่ปะ
ผมไม่ได้จับคุณ
ไม่ได้จับฉันแล้วฉันมายืนทำอะไรอยู่ตรงนี้อะ มาทางไหนต้องจับไปตรงนั้นเลย
นี่
ถ้าเฮียหมาโดนฟ้องศาล
ประตูตรงนี้ด้วยอ่ะ
ไม่ติดคุกตลอดชีวิต
เปิ้ลไม่เอา
มือปราบกระทะรั่วคืนพรุ่งนี้ ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีดูทีวีกดสามสิบสามดูมือถือกดสาม
เบิ้ลไม่เอาตรงนี้ประตูอ่ะ
plus สถานีโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่องสามร่วมกับไอ
เอาหายไปแล้วประตู โอ้ย
สวัสดีค่ะความมั่นใจในตัวเองเป็นสิ่งที่ทุกคนควรจะต้องมีนะคะแต่ว่าหากมีมากจนเกินไป
โอเค เราต้องเพิ่มตรงนี้ด้วย
และถ้ามาจากพื้นฐานที่ไม่รู้จริง ก็จะกลายเป็นปัญหาใหญ่ได้เลยค่ะ วันนี้รีรินอินสปายมีเทคนิคสร้างความมั่นใจในแบบที่มีประสิทธิภาพมาฝากกันค่ะ
เราว่าเริ่มใหม่เอ้า
ร่วมสร้างแรงบันดาลใจโดยซอสหอยนางรมตราแม่ครัว
<coughs> โอเค โอเคได้โอเค
หลายคนอาจจะเคยมีประสบการณ์ที่ไม่น่าจดจำ
โอเค โอเคได้อยู่
ด้วยสิ่งที่พูดไปด้วยความมั่นใจ แต่สุดท้ายกลับพบว่าผิดพลาดไม่ถูกต้องในภายหลังทำให้เราหยุดชะงักและไม่กล้าก้าวต่อ
โอเค
เพราะเสียความน่าเชื่อถือไปโดยไม่ได้ตั้งใจ ซึ่งปัญหานี้เกิดขึ้นได้กับทุกคนและทุกที่ เอ๊ะ แล้วเราจะป้องกันไม่ให้เสียความมั่นใจได้ยังไงล่ะคะ
อืม
อ๋อ ก็ต้องทำตามเทคนิคนี้เลยค่ะ ต้องคิดก่อนพูดอยู่เสมอ
อืม
ถามตัวเองก่อนพูดว่าเรามั่นใจในสิ่งนี้มากน้อยแค่ไหน
ให้
ถ้าใช้คำว่าน่าจะใช่ ต้องหลีกเลี่ยงเลยนะคะ และเมื่อยอมรับว่าไม่แน่ใจไม่รู้ต้องหาข้อมูลเพิ่มเติม ฝึกตรวจสอบข้อเท็จจริงให้เป็นนิสัย ยิ่งเรามีข้อมูล
โอเคเบิ้ล
มอบสกอตรังนกแท้ Royal Gold ลดสูงสุดยี่สิบเปอร์เซ็นต์ถึงห้ามกราคม
โอเค
สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
สวัสดี
เป็นไงเป็นความรู้
สู่ร้านเค เอฟซี
จริงต้อง
นะครับ
พอได้เงินมาแล้วเราก็
ต้องการอะไรครับ
จะได้หลุดจากตรงนี้
ผมจะหามูลนิธิให้ลูกของคุณเข้ามหาลัยให้ได้ ทีเด็ดลูกหนี้
สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
อืม
ปีของตัวตึงตัวจริง
โอเค
ตัวตึง ตัวจริง
ดูทีวีกด สา จุดสาม ดูมือถือกดสาม plus
วันนี้ได้ตังกี่บาท
อะไรดีบุ๋มก็ว่าดีสบู่
ห้าร้อยเหรอ
อันดับหนึ่งเก้า
ห้าร้อยเลย
ผลิตภัณฑ์ผิวหน้าจุฬาเฮิร์บ
โห เยอะแยะเลย เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม ส่งอีโมจิให้เขาไปซะ
กันตาไว้ให้เจียมตัว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่ใช่ภาษาถัดไปอีโมจิ
มาแกคงรู้สึกผิดนะแจ้ ที่เคยบังคับอาสาให้แต่งงานแล้วก็พาให้เป็นทาส ครั้งนี้ถึงจะอายถึงจะเสียใจแค่ไหน แกก็คงต้องยอม มา มาสบายใจได้แล้วนะจำตานี่ไม่โดดเดี่ยวแล้วมีคนรักและดูแลแล้วนะ
จะกลับมายกน้ำตาไม่ไหว
อย่าใจร้อนสิมาก็รอให้อีไปตั้งตั้งตัวให้ได้ก่อนสิ
หรือรอให้อ้วนตายก่อนใช่ไหม
โอ้ยไม่นานขนาดนั้นหรอกพูดอย่างเงี้ยอยู่มานานนานเลยนะราย ตบคืนแน่
โอ้โหรอมาตั้งชั่วโมงเลย ยังเล่นเกมนี้อยู่เลย
ว่าใครเป็นใครก่อน เอาสิ ถ้ามาเขาถามว่าหน้าร้านเอะอะเสียงดังอะไร บอกป้าไปนะ หมามัน
อือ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 
ถึง
โอเค